สวัสดีครับป้าหำ นี่ครับ คุณเจอเพื่อนคุณยัง ยังเลยเหรอ
ผ่านกี่ล้านแล้วเนี่ย
นึกว่าขี่ช้างหาเพื่อนครับ นี่ครับดูชายเพิ่มครับ FC นี่เดินออกกำลังกายครับ เอ้ย ดูครับแม่กันไว้ครับนอกกลัววิ่งมาหารถก็แม่มันดีเลยป่ะ
ดีนะลูกสองเลย
นี่ครับ มาเร็ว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 ขี่รถบ่ ขี่รถนำบ่
จะเดินไม่ขี่รถไหม
ขี่รถไหมครับผม นี่ขี่รถไหม นี่เร็วเร็วเร็ว น่ารักมากครับผม นี่ชายเพิ่มครับ เร็วเร็วเร็ว ส้นรถแล้วไปไหนอีกพี่ ประมาณนี้แหละ นี่ครับผม ป่าพาเดินออกกำลังกายทุกวันครับ ช้างเผือกครับผมเนาะ
ยากไหมเนี่ยกินยาก
กินยาป่ะพามให้เขาเลย เข้าบ้านเลยครับ ถูต้นไม้แล้วป่ะ ขี่เป็นจะไดเนี่ย ขี่เป็นจะไดเนี่ย ครับ โอ้วิ่งตามมาครับ เร็ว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 เฮ้ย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  เฮ้ย ว้าย นี่นี่นี่ ไม่เหนื่อยเลยครับ ไม่กลัวด้วยครับผมเนาะ มาเร็วเร็วเร็ว ที่กับทางผิดยังประโยชน์แสง นี่มา บ่ได้ ไปเลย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  นี่ครับ ใช่ค่ะ ไปถ่ายพอดีครับผมเนาะ ดูครับน่ารักมากครับ เร็ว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  มามามา อุ้ย
เฮ้ย
เป็นไร เป็นไร แม่ทายปะฮัม นี่ครับถ่ายแล้ว
อี
ท่านออกพุ่งพลูดของเนาะ
อี
นี่ครับปล่อยเข้าป่าเลยครับผม
ทางเคยขายอ้อยไง ทางเคยยางทางเขาให้ถอย
ปล่อยเข้าป่า
แตงโมแรกๆนะ อย่าลืมนะพี่น้อง
หยัดน้ำนมบ่มีเนาะอย่า
ดีมันยังมี
มันโตนี่หายเลย ของผมมีช้างถ่ายท้องกับช้างแม่ลูกอ่อนอันตรายครับ
บางตัวก็ นมหายไปครับ
ครับเนาะกลัวไม่มีน้ำนมให้ลูกครับ
บางตัวก็ดี
ครับ จะให้กินกล้วยเสริมก็กลัวท้องเสียหนักกว่าเก่าครับ
กล้วยอ้อยนะท้องเสียนะ
ครับผม อาหารก็คือ
ต้อง
ต้นไม้ครับเนาะ
ต้นไม้ที่
พวกไม้
มียางอยู่นะ
ครับผมต้นโพต้นไทร
ต้นไทรต้นโพอะไรเงี้ย
ครับต้น บักงาด นี่ครับ เดินมาแล้วครับผม คุณแม่ดูซึมๆครับ เนื่องจากถ่ายท้องครับ เพลียเนาะเหนื่อยเหมือนเจ็บท้องเจ็บบิดไหม
ใช่
เหมือนเจ็บบิดครับ บางตัวนี่นอนเลยครับเนาะอย่าง ของผมนี่นอนเลยครับเดินไปทางนี่นอนกลางทางเลยครับตอนนั้นเจ็บ
ทางนอนกลางวัน
ครับ นอนเลยครับผม เดินกว่าจะถึงที่พักนี่คือนอน3 รอบครับ ไปนอนข้างทางเลยครับ คือเจ็บมาก ไปพี่ไป คุณแม่ดูเหงาเลยครับ FC ดูซึมเลยครับ ครับถึงแล้วครับ บ้านคุณเพิ่มครับ ไอ้ยะ นั่นหยังขี่รถบ่ อาบน้ำได้ไหมป้าหำ
ได้ลูก
ลูกอาบได้ใช่ไหมครับแม่คือไม่ให้อาบครับผม
มา
ไปกินน้ำครับ โอ้หญ้าทำไมเยอะแท้ขยะวันนี้ ดูครับ ไม่กินหญ้านะป้าหำ
เนี่ยให้ลูกกินก่อนลูก ให้ชายเพิ่มกินก่อนชายเพิ่มหน่อย
นี่ครับ ล้วงกินในโอ่งเลยครับถึงไหมป้าหำคือบ่เปิดน้ำทิ้งไหมเนี่ย ลูกเอาบ่หอดหรอก
อ๋อ
โอ้ถึงครับ
มือยาวมือยาว
มือยาวครับผม จะเฝ้าตักให้ลูกกินก้อนเดียวน้ำเบิด นี่น่ารักมากครับพี่
มามามา แม่จะไปอย่างเดียวเลย
ครับแม่ไม่กินครับเนาะ ไม่ค่อยสบายตัวครับ ดูชายเพิ่มกินน้ำครับ นี่ ก็อาบน้ำให้ครับดูตาแป้วเชียวครับ มาสองคุณมา
เนี่ยไอ้จ้ะ
ค่อยไปใส่เดี๋ยวนี้
ให้ลูกกินก่อนคุณแม่ครับ ให้เจ้าชายกินก่อน
ครับเนาะ
ไปถูมาก็มีแรงขึ้นนิดหน่อย
ออกเดินกี่โมงไปครับ ตอนออกเดินประมาณกี่โมง
ไม่รู้แล้วนาฬิกาไม่ดูเลย
<laughs>
ก็โดนนานตื่นแล้วเขาไปถู
ดูครับแม่อันนี้ท้องป่องเลยครับ
ไปถูเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นนะขับลมครับ กินน้ำครับคุณเพิ่ม เอาถึงไหม อยู่ครับ <laughs> ทั้งกินทั้งเล่นด้วยครับ เอาเข้าปากได้ไหมป้าปาม
บอกเขาเลยว่าไม่กินหรอก
ดูครับขอน้ำกินครับ ครับ
นี่มีต้นไม้ใหญ่ถู
เนาะ ดีหน่อยใช่ไหมครับ แล้วยังกินเปลือกไอ้นั้นไหม
นะ
เปลือกซำชานะกินไหม
กิน
เขาเรียกต้นอะไรนะต้นจามจุรีป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้นจามจุรี
นั่นเนาะเรียกต้นจามจุรีครับภาษาอีสานเรียกต้นซ้ำสา
ต้นสันผานั่นแหละ
ครับ หมากมันหน่อยหวานหวานเลยเนาะงัวมากินช้างก็กินนะครับผม ลูกมัน ลูกต้นซ้ำสาครับฝักซ้ำสา <laughs> แต่รักมากครับ
หายเหนื่อยไหม
คลายร้อนครับผมวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะออกเดินช่วงเย็น
ครับผมวันนี้เย็น
ไม่ร้อนครับ
วันนี้ก็มีเวลาหน่อย
ดูครับคันดากครับ เกาครับ
เห็นรถแมคโครวิ่งมาไม่กลัว
ไม่ได้กลัวอะไรเลยใช่ไหม
ไม่กลัว
เก่งมากครับผม บางตัวนี่วิ่งมุดใต้ท้องแม่เลยครับเนาะเวลาเจอรถคันใหญ่มา อันนี้ไม่เป็นไรนะปาล์ม <laughs> ดูว่าแม่ก็จะเข้าบ้านอย่างเดียวครับแต่คุณลูกกินน้ำยังไม่อิ่มเลยมากนี่ นี่ครับ <laughs> นี่ครับเข้าบ้านแล้วครับ
มา มานี่มา มา ผมกินอะไรถ้าเป็นเค้ก ขอคนป่ะ มา
นี่ครับผมเนาะ เป็นการเสร็จภารกิจครับเดินออกกำลังกายครับผมเนาะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ